สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยพามาย่างตลาดค่ะทุกคนตลาดนัดนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงอำเภอศรีวิไลค่ะทุกคนนะคะมาย่างหาเลาะแนวอยู่แนวกินค่ะทุกคนยามมื้อแลงเนาะค่ะมีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนะคะ มีกงมีไก่นะคะ ผักบุ้งก็น่ากินเด้อค่ะอันนี้ผักบุ้งนาเนาะค่ะเนี่ยค่ะ มัดใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกคน มาย่างตลาดนำกันเด้อค่ะ อากาศตอนแลงๆนะคะ พอดีว่าลำไยเอ่อมื้อนี้ลำไยไปหาหมอนะคะ ทุกคนไปหาหมออยู่คลินิกมื้อนี้ขากลับค่ะทุกคนก็เลยได้มาแวะตลาดนะคะหาซื้อของกินค่ะทุกคนอืมไก่บ้านก็น่ากินเนาะค่ะนะคะอ้ายชายก็ย่างนำหน้าไปเนาะค่ะนี่นะคะทุกคนพาทุกคนมาเลาะชมนำกันเนาะค่ะนะคะลำไยมักมักเด้อค่ะแบบว่ามักมาย่างแบบตลาดนัดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีของแปลกๆของที่เราแบบเอออยากกินนะคะอืมนะคะหมากบัวค่ะทุกคนนี่ลำไยได้แล้วค่ะหมากบัวเดี๋ยวให้อ้ายชายซื้อหมากบัวนะคะทุกคนนี่หมากบัวนี่มีประโยชน์เด้อค่ะนี่ค่ะซื้อหมากบัวนะคะเพิ่นบอกว่าอันนี้มีประโยชน์นะคะไอ้มัดละยี่สิบนะคะทุกคนสามมัดห้าสิบนะคะนี่ค่ะเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะหมากบัวเอาอ้ายชายเอาสามมัดนะคะเนาะนี่ค่ะหมากตรงๆใหญ่ๆเลยค่ะพ่อค้าเพิ่นว่าอันนี้บ่ทันได้แก่เดะเพิ่นว่าอันแก่เลือกออกแล้วเพิ่นว่าค่ะทุกคนย่างต่อเนาะค่ะลำไยว่าสิไปเอาผักบุ้งค่ะทุกคนไปเอาผักบุ้งกับยายค่ะปักเป็นผักบุ้งนาเนาะค่ะทุกคนเอาไปผัดแหมค่ะโอ้ซั่นน่ะค่ะทุกคนมีหวายมีหยังพร้อมค่ะผักบุ้งมีหน่อไม้นะคะนี่ค่ะสิมาเอาผักบุ้งกับยายค่ะนี่ค่ะมัดใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะผักบุ้งนานะคะอืมเอาผักบุ้งกับยายนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาสองมัดนะคะ มัดแบบอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนเบิ่งเลยค่ะ ผักบุ้งนามัดละสิบบาทแหมค่ะทุกคนนี่ เอาไปผัดแซ่บๆเลยค่ะทุกคน นะคะเบิ่งเลยค่ะ มัดละสิบบาทแหมค่ะทุกคน ผัดลำไยแฮ่งมักเนาะค่ะเนาะ ผัดผักบุ้งแหมค่ะ เออ ไก่เพิ่นก็มีไก่ ไก่บ้านนะคะ เพิ่นขายเป็นโต หน่อไม้นะคะทุกคน หน่อไม้ หน่อไม้มีข่านะคะ ผักพื้นบ้านเรานะคะทุกคน มาย่างเลาะนำกันเนาะค่ะ อู้ ส่วนมากหน่อไม้ก็หลายเด้อค่ะนี่ค่ะ หน่อไม้ บักม่วง มีหมกนะคะ พวกหมกปลา อือ ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นะคะ อ้ายชายว่า อั่น ไปเบิ่งดูล่ะว่าซั้น เขาเจ้าขายบักทุเรียนอีกแล้วค่ะทุกคน อ้ายชายอยาก อั่น กินบักทุเรียนอีกแล้วแหมค่ะ ปีนี้ <laughs> กินบักทุเรียนดู๋ดู๋ค่ะทุกคน แต่ว่าโชคดีที่ลำไย เอ่อ ไปหาหมอนะคะทุกคน หมอเพิ่นว่าน้ำตาลเหลือเก้าสิบสามค่ะทุกคน ลำไยดีใจดีใจนะคะ เออ เหลือเก้าสิบสามค่ะทุกคน จากร้อย ประมาณร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยห้าสิบกว่านี่แหละค่ะทุกคน นะคะ หมอเพิ่นน่ะว่า อั่น ก็มื้อนี้ก็เลยไปตรวจนะคะทุกคน ไปตรวจน้ำตาลนะคะ เหลือเก้าสิบสามค่ะเพิ่นว่า อยู่ในเกณฑ์ระดับดี ปกติก็คือถ้าตรวจจั่งซี้คือบ่ให้เกินร้อยยี่สิบนะคะทุกคน เออ อันนี้ได้เก้าสิบสามก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ เออ ลำไยก็อดว่าซั้น อยากกินก็อดเอาแหมค่ะทุกคน บ่กินหลายน่ะแหมค่ะ เออ นี่ค่ะ อ้ายชายก็เลยว่าเดี๋ยวลองซื้อทุเรียนจักหน่วยหนึ่งว่าซั้นค่ะทุกคน เอาอีกแล้วเนาะอ้ายชายเราแหมค่ะ เออ ลำไยก็บ่อยากกินหลายแต่เพิ่นว่า เออ กิน ให้ลำไยนี่กินแค่พูเดียวก็พอเพิ่นว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้บักทุเรียนเพิ่นเอามาจาก อั่น ถามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นไปรับมาจากจันทบุรีเลยค่ะ นะคะ ไปรับมาขายนะคะ เพิ่นก็มีแกะ แกะให้เบิ่งนะคะนี่ค่ะ มีไอ้ที่เป็นหน่วยนะคะ ก็มีนะคะ หรือว่าจะเอาที่เพิ่นแกะแล้วก็ได้นะคะ อือ อ้ายชายกำลังเลือกว่าสิเอาจั่งใด ก็จะเอาเทื่อละหน่วยล่ะค่ะทุกคนเนาะ เออ กินพอหายอยากนะคะทุกคน เออ แต่ว่ากินดู๋คักปีนี้นะคะ อ่า ห้าหกรอบแล้วเด้อค่ะ ปกติกินปีละสองสามเทื่อก็ ก็หน่ายแล้วหั้นแหมค่ะทุกคน ก็คือบ่ค่อยอยากกิน แต่ปีนี้รู้สึกว่าอ้ายชายน่ะ คันเห็นทุเรียนแล้วอยากกินอยากกินค่ะ อ้ายชายน่ะแหมค่ะ เออ <laughs> เออ เพิ่นมักกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันที่เพิ่นแกะแล้วก็มีเนาะค่ะนี่ แต่ส่วนมากน่ะเพิ่น คันมาฮอดพี้เนาะค่ะทุกคน บักทุเรียน เพิ่นก็สิออก ออกจะนิ่ม ออกจะนิ่มแบบหวานพอดีกินเลยค่ะ ถ้า ถ้าเอาไว้โดนนี่คือสินิ่มแรงน่ะแหมค่ะทุกคน เพิ่นสิเป็นแบบคล้ายๆปลาร้าเลยสำหรับแบบว่าเอามาทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียนหรือหยังนี่กำลังดีนะคะ แต่ว่าสิเอา ถ้าสิเอาแบบกรอบนอกนุ่มในนี่ หายากค่ะตอนนี้ เพราะว่า เออ นี่เพิ่นเริ่มสุกเลยเห็นบ่คะนี่ อ้ายชายเลยว่าเอาสิเอาหน่วยนี้นะคะ แต่หน่วยนี้นี่ก็นิ่มๆนะคะทุกคน นิ่มแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่ายังกินได้อยู่นะคะเนาะ อืม ตอนนั้นลำไยไปซื้ออยู่ อยู่ตลาดพรเจริญนะคะทุกคน อันนั้นก็แซ่บเด้อค่ะ บักทุเรียน อันนี้โลละร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ เพิ่นก็มีบริการปอกให้นะคะ อันนี้เราให้เพิ่น ให้เพิ่นปอกให้แล้วเราก็ค่อยมาแกะเปลือกอยู่เรือนเอานะคะทุกคน แต่มันก็จะค่อนข้างนิ่มนะคะ เพราะว่าบักทุเรียนสุกคักแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ แต่ว่าตอนนั้น แต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปกินบุฟเฟต์ทุเรียนเลยค่ะทุกคน อืม กลับมาก่อนเนาะค่ะ แต่ปี ปีที่แล้วนี่อาจจะอ้ายชายพาไปอยู่ค่ะทุกคน เออ ไปกินบุฟเฟต์ทุเรียนอยู่ระยองนะคะทุกคน เออ ไปก็ อั่น กินได้น้อยน้อยหนึ่งค่ะทุกคน กินได้นิดเดียวนะคะ พูสองพูหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าพากันเมื่อยน่ะแหมค่ะทุกคน พากันเมื่อยบัดนี้ เออ กินได้น้อยแหมค่ะ แบบ โอ๊ย เราก็กินได้ส่ำที่เรากินได้น่ะเนาะค่ะเนาะ เออ คันสิกินหลายหลายจั่งซี้มัน มัน มันก็กินบ่ไหวค่ะทุกคน อือ พากันกิน กินจนว่ากิน ลำไยกินได้สองสามพูนี่แหละ กินแล้วเหลียวเบิ่งหน้าอ้ายชาย <laughs> ว่าโอ๊ยบ่ไหวแล้วนะคะทุกคน เออ พากันกิน ตอนแรกกะว่าสิไปกินคักคักเลยเนาะค่ะเนาะ บุฟเฟต์ทุเรียน อือ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปอีกเทื่อหนึ่งนะคะเนาะ อืม กลับไปเที่ยวนะคะ หม้องที่เราเคยอยู่เคยเซานะคะ อือ แต่ว่ามาอยู่บ้านก็โอเคค่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในการแบบว่าเราปรับตัวนะคะ เออ เพราะว่าอยู่บ้านเรานี่ก็สิอากาศร้อน แต่ว่าก็คล้ายคล้ายอยู่ทางพู้นล่ะค่ะทุกคน อากาศก็ร้อน อยู่พู้นก็ร้อน อยู่พี้ก็ร้อนเนาะค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เนื้อเพิ่นก็สวยอยู่ เพิ่นปาดให้เบิ่งนะคะ อืม เนื้อก็สวย โอเคเนาะค่ะ อือ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ท่าฝนอย่างเดียวค่ะทุกคน ท่าฝน อืม คันฝนมานี่ เออ ก็สิได้หว่านข้าวให้แล้วนะคะ หว่านข้าวให้แล้วเสร็จแล้วก็ เออ ก็สิได้กรีดยงกรีดยางนะคะ อือ อ้ายชายก็สิได้หากรีดยางอย่างเต็มตัวเนาะค่ะ ว่า เออ นี่พากันสิหาเฮ็ดได้บ่จั่งซี้นะคะทุกคน แต่อ้ายชายก็เริ่มเก่งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นคันเพิ่นว่างเพิ่นก็สิไปหากรีดอีกเนาะค่ะ อืม กรีดยาง เพิ่นก็ค่อยค่อยนั่นล่ะค่ะทุกคน ค่อยค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ เออ ค่อยค่อยเฮ็ดไป ค่อยค่อยเรียนรู้ไปล่ะค่ะทุกคน เออ เราก็ค่อยค่อยเรียนรู้ไป ทุกคนก็ต้องฝึกหัดนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ อืม ค่ะ แดดก็ยังแรงอยู่เดะค่ะอันนี้ แดดแรงแดดร้อนคักค่ะทุกคน นะคะ มีบักแตง มีผักนะคะ น่าเดินมากเลยค่ะทุกคน ลำไยได้ของเป็นพุ่มเป็นพวงเลยเด้อค่ะ มีบักตอง บักตอง บักไฟ บักไฟหวานค่ะทุกคนอันนี้ บักเงาะนะคะ ค่ะ อ้ายชาย อ้ายชายเอาหยังน้อค่ะทุกคนพู้นน่ะ อ้ายชายซื้อบักไฟค่ะทุกคน ซื้อบักไฟหวาน เพิ่น เพิ่นมักกินบักไฟเนาะค่ะ อ้ายชายเรา อืม นั่นนะคะ บักไฟหวาน พากันมาฮอดเรือนค่ะทุกคน โอ้ย สะไคซื้อสองพวงว่าซั้นค่ะทุกคน บักไฟหวานแหมค่ะ เออ เสียดายบ่ได้ซิมหั้นน่ะค่ะทุกคน เออ คิดว่ามันสิบ่หวานแรงหั้นนะคะ พอมาฮอดเรือนแล้วซิมแล้ว โอ้ อย่างหวานเลยค่ะทุกคน เออ เพิ่นอาจ เพิ่นเก็บมาใหม่ใหม่เนาะค่ะ บักไฟแหมค่ะ เออ แต่ว่าอ้ายชายเพิ่นมักกินมักกินบักไฟเนาะค่ะเนาะ เออ มีบักไฟ มีบักตองนะคะ เดี๋ยวลำไยสิซื้อบักตองค่ะทุกคนนี่ เพิ่นว่าขายถุงละยี่สิบบาทนะคะนี่ สิเอามาตำนะคะทุกคน มักกินตำบักตองนะคะยามนี้ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน พู้นล่ะ มื้ออื่นเช้านะคะทุกคน ลำไยจั่งสิตำบักตองกินเนาะค่ะ อือ ตำแซ่บแซ่บเลยค่ะทุกคน ยามนี้ยามบักตองเนาะค่ะ เพิ่นแถม เพิ่นว่าแถมให้แม่มารว่าซั้นสามลูกนะคะทุกคน <laughs> เออ ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ได้หลายหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแกงเห็ดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะทุกคน เออ เราก็มาย่างตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ อือ ตลาดอีสานบ้านเรา อือ มีแต่ของเป็นตากินนะคะ พามาเที่ยวชมนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดอยู่ตรงอำเภอศรีวิไลนะคะ เป็นตลาดนัดน้อยน้อยนี่ล่ะค่ะทุกคน อือ เพิ่นว่าเปิดทุกวันเสาร์ค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย